อวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ มาเป็นรูปวัวธนูนะครับลูกอมลูกสะกดวัวธนูนะครับสี่ทิศ สวยนะครับดีไซน์แปลกใหม่ดี ครับของครูบาน้อยนะครับวัดศรีดอนมูลนะครับฟังทุกทองคำด้วยนะครับ นี่ครับ สีทองสวยสดงดงาม เป็นเนื้อเงินนะครับ นะครับวัวธนูก็ ป้องกันภัย ลมเพลลมพัด นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่าวัดศรีดอนมูล แล้วก็มีตอกโค้ดตัวอุ เขียนว่าครูบาน้อยนะครับครูบาน้อย น่าเลี่ยมใช้นะครับผม สวยงดงามมาก ครูบาน้อยนั่นก็เป็นพระที่โด่งดังนะครับพระเกจิที่โด่งดัง มีประสบการณ์อะไรมีเรื่องกล่าวขานกันเยอะ นะครับ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับเวลาไปเลี่ยมไม่เปลืองทอง